อย่าโอเค สวัสดีค่ะ ดิฉันเองจะมาพูดถึงเรื่องกาแฟนะคะ กาแฟสุขภาพ ผู้หญิงที่มีอายุ 40 50 ถึง 60 อัพขึ้นไป จะมาแนะนำให้ดื่มกาแฟสุขภาพนะคะ กาแฟมาดามแป้ง กาแฟตัวนี้ ดีมากๆค่ะ คุณแม่และคุณพี่ ทุกคนค่ะ กาแฟนี่ดีมากค่ะ เพราะว่ามันมีตัวผสมตัวยา และมีถั่งเช่า และมีส่วนผสมมากมาย เพื่อบำรุงสุขภาพร่างกายช่วงโควิด เราดื่มกาแฟตัวนี้ไม่ต้องออกไปไหน work from home เพราะฉะนั้นฉันจะแนะนำ ให้ดื่มกาแฟ เพราะว่าคือตัวฉันเองฉันดื่มมาประมาณ2อาทิตย์ รู้สึกจะดีขึ้นมากแล้วค่ะ พอมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วไปส่องกระจกเฮ้ยหน้าตัวเองเปลี่ยนไป พอมาอาทิตย์ที่2แล้วก็ส่องก็ เฮ้ยดีขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ แล้วก็แม่ๆทุกท่านที่มีผู้สูงอายุรับประทานเถอะค่ะ ไม่ผิดหวังแล้วค่ะคุณแม่ เพราะกาแฟตัวนี้บำรุงสุขภาพบำรุงร่างกาย และกระชากให้ยาววัยลง และดูสวยงาม เพราะฉะนั้นแต่ก่อนนะโอ้ฉันหน้าดำเครียด เหมือนคือ ดูไม่ได้เลยตัวเอง ไม่กล้าส่องกระจกว่าไม่เหมือนตัวเองเลย ก็เลยหันมาดื่มกาแฟ พอมาดื่มกาแฟมาดามแป้งดี วันละ2ซองก็ได้เช้าเที่ยง เพราะฉะนั้น ดื่มแล้วดีและก็บอกต่อเพื่อนด้วยนะคะ ฝากด้วย ทุกท่านถ้าดื่มดีแล้วก็ฝากต่อเพื่อนด้วยนะคะ ดิฉันเองฝากกาแฟมาดามแป้งนี่ดีมากๆ ยอมรับว่าดี และก็ผู้ชายท่านผู้ชาย พี่ผู้ชายทุกท่านนะคะ ที่สูงอายุ 50-60 เหมือนกัน ถ้าเกิดนกเขาของท่านไม่ขัน อ่อนตัวลง ท่านมาดื่มกาแฟ สุขภาพของมาดามแป้งเนี่ย นกเขาของท่านก็จะฮึดสู้ แล้วก็จะตื่นตัว และจะกระชากไวทันทีนะคะ แล้วมันจะ สตรอง กู๊ดเวิร์ก เพราะฉะนั้นดิฉันเองฝากกาแฟมาดามแป้งนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง นะคะ ก็คือ ชุด ตัวนี้ก็คือขัดตัวเวลาก่อนอาบน้ำประมาณสัก20นาที ก่อนอาบน้ำท่านขัดตัวทิ้งไว้20นาที แล้วก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำล้างตัว แล้วผิวเราก็จะดูดีขึ้นนะเนียน แล้วก็พอเสร็จตัวนี้มันก็จะมี โลชั่นนะคะ แม่โลชั่นนี่ใช้ดีมาก พอใช้ ขัดตัวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันจะถ่ายดู พอลงไปขัดตัวนะคะ ไปในผิวของเรา ไม่ถึง10 นาที ตัวนี้ก็จะลงเนียนไปในผิวทันทีเลย ผิวจะดูดีอะ ละสีไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันเองฝากโลชั่น มาดามแป้ง ชุดมาดามแป้ง มีกาแฟ บำรุงสุขภาพ แล้วก็มีโลชั่น บำรุงผิว แล้วก็มีตัวสครับขัดตัว เพราะฉะนั้นดิฉันเอง ฝากมาดามแป้ง3อย่างตัวนี้ ไว้ใน ครัวเรือนให้มีติดบ้านไว้ เพราะท่านมีเงิน ถ้าท่านมีเงินแล้วมากมาย แต่คุณไม่มาดูแลสุขภาพตัวเอง ก็ไม่มีความหมาย แต่ถ้าท่านมีเงิน คิดจะดูแลสุขภาพตัวเอง ร่างกายเราก็ดี เราก็สดชื่น พอเราตายไปไม่ได้หอบไปแล้วแม่จ๋า เพราะตายไป เขามอบให้เราคือถ้วยตราไก่ใบเดียว ไม่มีอะไรอย่างอื่น เงินทองมากมายก็เอาไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นช่วงเรามีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ดื่มกาแฟสุขภาพ ฝากด้วยนะคะ ดิฉันฝากกาแฟและก็ชุดมาดามแป้ง สามอย่างนี้ ให้ท่านดูแลสุขภาพตัวเอง เพราะฉะนั้นทุกคน ผู้หญิงเรานะจะฝากนิดหนึ่งผู้หญิง ถ้าอยากให้ผัวกลับบ้านเร็ว ดื่มกาแฟมาดามแป้ง ตกเย็นถึงบ้าน กลับบ้านเมียสวยงาม อยากกลับบ้านใครๆเลิกงานก็อยากกลับมาเห็นหน้าเมีย มาถึงบ้านเมียสวยสดชื่น น่ารัก ฝากมาดามแป้งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สิ